ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับ วันนี้เราคุยกันในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เป็นวันแม่แห่งชาติ เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และวันนี้ ก็ยังกำหนดให้เป็นวันเยาวชนสากลด้วย พี่น้องแฟนๆรายการที่เคารพครับ สิบสอง สิงหา ท่านคิดถึงอะไร ก็สุดแท้ เดือนนี้ทั้งเดือน ผมคุยถึงเรื่อง แม่พระธรณี นะ แล้วก็วันนี้ ก็จะคุยถึงแม่ผู้บังเกิดเกล้า ก็ต้องถามแฟนรายการที่เคารพว่า วันนี้ คุณแม่ท่านยังอยู่ไหม คุณพ่อท่านยังอยู่ไหม ถ้ายังอยู่ ลองเหลียวกลับไปมอง ลองย้อนกลับไปมองอดีตสักหน่อย และผมก็ขอแสดงความยินดีกับท่าน ที่ท่านเป็นผู้โชคดี เพราะผม ทิดบ้วนบางประมา ผมมีพี่น้องหกคน พอผม อายุสี่ขวบเศษๆยังมีน้องเล็กๆอีกสองคน คุณแม่ผมก็ จากไป เพราะการเจ็บป่วย ด้วยโรค นะ ที่คนสมัยก่อนเรียกว่าโรคดีซ่าน ก็คือไวรัสลงตับ พี่น้องครับ ผมมีโอกาสสัมผัส เห็นแม่และจำความได้อยู่ครั้งเดียว ตอนนั้นอยู่บนศาลาวัด เตี่ยผมเขาก็อุ้ม ให้ดู เขาก็เปิดฝาโลง แล้วก็บอกดูไว้นะ ผู้หญิงคนนี้ อีกหน่อยหรือจะไม่เห็นอีกแล้ว ผมก็ยังเด็กมากผมก็ รับทราบ นะฮะ แล้วก็ไม่รู้ทำไม ผมถึงจำความทรงจำอันเนี้ย ได้อย่างเดียวอย่างอื่น ผมก็ไม่มีความทรงจำอยู่เลย ก็เกิดมาเหมือน พูดตรงๆก็คือกำพร้าแม่ ในขณะที่เตี่ยผมทำหน้าที่เป็นทั้งพ่อทั้งแม่ แล้วก็ ยังลูกน้องผมอีกสองคน ก็ต้องกระจายกันไปอยู่กับยาย นะฮะยายเล็ก นะก็คือน้องของอาม่า นะครับคนหนึ่งและอีกคนก็อยู่กับอาม่า ก็คือคุณยายนั่นเอง พี่น้องครับ นี่คือลูกกำพร้า ทีนี้ ถามว่าการที่ เรามีพ่อมีแม่อยู่ วันนี้ หลายคนกลับกลายเป็นมีความรู้สึกว่า เป็นภาระ นะ ต้องเลี้ยงดู ต้องคอยดูแล และแกก็แก่แล้วด้วย นะและพอหูตึง บางทีก็เขาก็พูดอะไรเขาก็ไม่ค่อยได้ยิน เราก็ไปใช้เสียงดังแถมกิริยาไม่ดีเข้าไปอีกโอ้หนักหนักกันใหญ่ นะครับ กลายเป็นว่ามองแล้วว่าเป็นภาระซะอย่างนั้น แต่ถ้าเรามองย้อนไปในอดีต นะผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่ง นะคลอดลูกออกมาขณะที่เราช่วยตัวเองไม่ได้เลยเนี่ย พูดง่ายๆว่าถ้าเขาไม่ป้อนข้าวป้อนน้ำ เราก็คงจะ ไม่มีโอกาสมีชีวิต มีความสุขสนุกสนาน หรือบางคนอาจจะโทษ บอกเนี่ยที่ฉันลำบากทุกวันเนี่ย เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยทำให้ฉันเกิด ฉันเลยต้องลำบาก อันนี้ก็แล้วแต่มุมมอง เหมือนมีกรณีแปลกๆมีอยู่วันมีอยู่ครั้งหนึ่ง คนอินเดียเขาไปฟ้องร้องพ่อแม่เขา หาว่าทำให้เขาเกิดมาแล้วเขาลำบาก <laughs> พ่อแม่เป็นทนายทั้งคู่นี่ก็เป็นเรื่องแปลกๆนะครับเอาละใครจะคิดยังไงก็ช่าง แต่สำหรับผม วันนี้ จะฝาก ไว้สามคำ นะฮะให้ง่ายๆเลย ท่านจะรัก บุพการีพ่อแม่ของท่านหรือไม่ผมไม่ทราบ แต่ช่วยทำให้ทิดบ้วนบางประมาหน่อย นะครับ สามกอครับวันนี้ทำสามกอ กอแรก ก็คือว่า หาโอกาส นะไปดูแลท่านแล้วก็ไปกราบ กอแรกก็คือไปกราบ ไปกราบเท้าท่าน หรือจะไปกราบที่อกแม่ นะพอกราบเสร็จเรียบร้อย ก็ กอต่อมา ก็คือกอด ไอตอนระหว่างกอดนั้น ก็แล้วแต่ว่าคุณอยู่กับแม่มาแล้วมันมีความสนิทสนมแค่ไหน กอดแล้วก็คุย ย้อนอดีต ขอบคุณนะแม่ ยังจำได้สมัยก่อนตอนหนูเด็กๆแม่เคยพาไปเที่ยวที่นั่นที่นี่พาไปกินไอศกรีมตรงนั้นพาไปคุยแต่เรื่องดีๆ ไอ้เรื่องแม่ดุแม่ดาก็คุยได้ ขอบคุณนะที่แม่ช่วยดุช่วยดา ไม่งั้นหนูไม่มีวันนี้หรอกอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะก็คือกราบแล้วก็กอด กอดเสร็จแล้ว นะ ก็ หาอะไรมากินกัน คุณก็ซื้อของที่แม่คุณชอบ ของที่แม่คุณอยากกิน หรือของที่คุณแม่คุณไม่เคยกิน และคุณเคยกินแล้วก็บอกมันเป็นของดีมันเป็นของมีประโยชน์ ก็ เอาไป ฝาก แม่ ให้แม่ได้มีโอกาสกินโอ้ยอ่าอันนี้เป็นของมีคุณภาพแม่ไม่เคยกินเลยก็ซื้อ ไปให้แม่กินหรือ ซื้ออาหารการกินไปนั่งกินด้วยกันกราบกอดแล้วก็นั่ง กิน กินอาหารที่มีคุณภาพกินบรรยากาศ กินสภาพแวดล้อมที่ ได้ร่วมโต๊ะกัน หลายคนบอกเอ้าที่พูดบางมาพูดอย่างนี้แล้วที่บ้านทำหรือเปล่าทำครับ นะ ผมนี่ตั้งแต่วันที่เก้า สิบ สิบเอ็ด ลูกเขา ก็รวมตัวกันครบทุกคน ทั้ง ลูกเขยลูกสะใภ้ และหลานๆก็ต้องไปพบกันเนื่องในวันแม่ นะฮะเราจัดให้เป็นวันครอบครัว เพราะว่าเราไม่ใช้เทศกาลสงกรานต์ นะครับและเราก็ได้พบกัน แล้วก็มีบรรยากาศ ในการที่นั่งกินอาหารกันและก็คุยกัน ถามสารทุกข์สุขดิบ มีอะไรที่เราพูดกับคนอื่นไม่ได้ เราก็คุยกับแม่เราได้ นะฮะ แม่ มีอะไรที่อยากจะคุยอยากจะสอนจะสั่งด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ก็สอนได้ สั่งได้ นะครับ พี่น้องครับ อันนี้ก็ไปแล้วสามกอ อ้าวแถม กอที่สี่ นะครับ กอที่สี่ก็ ฉลองวันเกิดย้อนหลัง ให้กับแม่ <laughs> หาเรื่องฉลองวันเกิดย้อนหลังหรือจะฉลองวันเกิดล่วงหน้าตอนแรกจะคุยสามกอคนนี้เพิ่มมาแล้วเป็นกอที่สี่แล้ว จัดงานวันเกิดให้แม่ ย้อนหลังถ้าผ่านมาแล้ว หรือจัดงานวันเกิด ล่วงหน้าเพราะว่าเดี๋ยววันเกิดแม่ไม่ได้มา หาเรื่อง นะให้แม่กินเค้ก กินขนมหวานสักหน่อย นะปีละครั้งคงไม่เป็นอะไร หาโอกาสร้องเพลงหาโอกาสพูดอวยพรวันเกิด นะขอบคุณที่แม่เลี้ยงดูมาตั้งแต่ยังเด็กแม่ถ้ามีคาราโอเกะด้วยก็ร้องเลย แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้าโอละเห นี่เพลงนี้นี่ผมขึ้นเวทีผมจะต้องร้องประจำ แล้วผมก็จะออกมุก นะฮะ <laughs> ผมก็จะร้องค่าน้ำนมตรามี <laughs> เพราะว่า ผม คุณแม่เสียชีวิตตั้งแต่ยังเด็ก ก็ชงนมกิน นะครับเอ้า ก็ จัดงานวันเกิดย้อนหลังกราบ นะกอด แล้วก็กินกัน แล้วก็ ฉลองวันเกิด และถ้ามีโอกาสมากกว่านั้น บางครั้งเรามีอะไรที่จะคุยกันเป็นเรื่องส่วนตัว นะครับ แม่ก็อาจจะพาเราไปกก <laughs> พาเราไปกกเหมือนมาตอนเราเด็กๆนะเราเนี่ยมันไม่ยอมนอน แม่ต้องพาไปกก เอากกก็คือว่าทั้งกอดแล้วก็ร้องเพลงให้ฟัง นะทั้งกอดนอนแล้วก็พูดแล้วก็คุยแล้วก็ร้องเพลงเล่านิทาน จนกระทั่งเราพลอยหลับไปเอง ดีไหมห้ากอ ไปกราบไปกอด นะไปกิน นะแล้วก็ไปจัดวันเกิด แล้วก็ไปนอนกกกับแม่ นะครับอ่า อันนี้ก็ลองนึกถึงแม่ไก่กก ลูกไก่กันแล้วกัน นะครับมันเป็นบรรยากาศความอบอุ่นในครอบครัวจะรวยจะจนไม่สำคัญ นะครับ สำคัญอยู่ที่ว่า เรามีความรักความห่วงหาอาทร ให้กันและกันหรือไม่ ไอ้พูดถึงเรื่องนี้ก็แปลกมากๆผมสังเกตเองนะอันนี้ ผมสังเกตดูนะ พ่อแม่ อันนี้รุ่นผมนะ พ่อแม่ที่เลี้ยงลูกมาเนี่ย ประเภทที่เลี้ยงลูกมาแบบดูแลเอาใจใส่ทุกอย่างดีหมด เอ้ลูกกลับไม่ค่อยคิดถึงพ่อแม่นะ ไม่รู้เพราะอะไร แต่ ผมเห็นบางครอบครัว โอ้โหตั้งแต่เด็ก พ่อใช้งานแม่ใช้งาน นะครับ บางทีพ่อก็ตีแม่ก็ด่า นะไอ้คนเป็นลูกเนี่ย ผมสังเกตดูมันกลับรักพ่อแม่ มากกว่าพ่อแม่ที่เลี้ยงดูมาอย่างดี ไอ้ความจริงนี่ไอ้คนที่ได้รับการเลี้ยงดูมาอย่างดี มันควรจะสำนึกมากกว่า แต่มันกลับไม่เป็นเช่นนั้น สาเหตุเพราะอะไร ก็คงเป็นเพราะว่า ไอ้พอลูกมันต้องทำงานมันก็เลยรู้ว่าโอ้โห ที่พ่อฉันทำงานแม่ฉันทำงานเนี่ยมันเหนื่อยขนาดไหนกว่าจะได้เงินมาเนี่ย นะมันก็เลยซาบซึ้งเป็นพิเศษ นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้วันดี ผมก็ขอแสดงความยินดี กับผู้ที่ เป็นแม่อย่างสมบูรณ์แบบ เลี้ยงลูกมาได้ดี ลูกเติบโตมามีฐานะ อาชีพมีตำแหน่งหน้าที่ รับใช้บ้านเมืองได้อย่างดี ท่านก็ได้รับการยกย่องเชิดชู ว่าเป็นแม่ดีเด่น ที่จริงอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า มันเป็นงานวันแม่ดีเด่นหรือเป็นวันลูกดีเด่นนะ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะ <laughs> บางทีคนที่ได้ตำแหน่งมา ไม่ค่อยได้เรื่อง นะแต่ คนเป็นลูกดี ก็เลยทำให้แม่ ได้รางวัลแม่ดีเด่น นะอ้าวแต่ว่าอันนี้จะไปพูดอย่างนั้นก็ไม่เหมาะ นะเอาเป็นว่าเพราะแม่ดีสิลูกถึงได้ดีอ่ะ นะถ้าแม่ไม่ดีลูกจะดีได้ยังไงก็ว่าอย่างนั้น ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยแล้วกันประเดี๋ยวจะกลายเป็นไปว่าเอ๊ะคนนั้นคนนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เป็นแม่ดีเด่น ก็ต้องไปขอบคุณลูกนะเพราะผมสังเกตดูคนที่ได้ตำแหน่งแม่ดีเด่นเนี่ย เพราะลูกมีตำแหน่งใหญ่โตเป็นอธิการบดีเป็นอธิบดีเป็นนู่นนี่นั่น นะแม่ก็เลยได้รับการยกย่อง ก็ขอแสดงความยินดีด้วย นะแล้วก็ เมื่อรวมตัวกันเป็นแม่ดีเด่นแห่งชาติ แม่ดีเด่นเหล่านี้จะทำโครงการอะไรเพื่อช่วยสนับสนุน เด็กรุ่นหนุ่มรุ่นสาวที่จะเป็นแม่ ให้เขาได้ทำหน้าที่เป็นแม่อย่างสมบูรณ์แบบ นะครับนี่ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านด้วย ทีนี้ ในยุคปัจจุบันเนี่ย ชีวิตมนุษย์มันน่าสงสาร ตรงที่ต้องทำมาหากิน หัวหกก้นขวิด นะฮะไม่ได้พักได้ผ่อน คนเป็นลูกบางคนเนี่ยรักแม่แทบจะ มากมาย แต่โอกาสมันไม่มีครับที่จะได้เจอกัน ง่ายฮะเดี๋ยวนี้ นะฮะซื้อโทรศัพท์สักเครื่องหนึ่ง เอาเครื่องง่ายๆเอาแค่กดเป็นไลน์ได้ นะมีคุยไลน์กันได้และที่สำคัญก็คือว่าวิดีโอคอล คุยกัน ก็ได้ อันนี้ก็เรียกว่ารักแม่ผ่านระบบการสื่อสาร แต่ยังไงมันก็ ไม่เท่ากับคุณไปหาหรอก และต่อให้ผมพูด ปากฉีกไปถึงไหนเนี่ย ยังไงคุณก็ไม่เข้าใจ ถ้าคุณไม่ได้มีโอกาสเป็นแม่ ถ้าคุณไม่มีโอกาสเป็นพ่อ คุณจะไม่เข้าใจว่า แค่ลูกมาหาแค่นั้นแหละมาหานะ ไม่ต้องมาทำอะไรให้เลยนะ แค่แวะมาหา นะหรือแค่มารับพ่อไปกินข้าว เวลาไปกินข้าว ไอ้พ่อแม่มันถ้ามีฐานะหน่อยก็ยังห่วงลูก ลูกจะออกสตังค์ก็ยังไม่ยอมให้ออกด้วยซ้ำ แค่นั้น พ่อแม่ก็ มีความสุขใจแล้ว แต่เรื่องนี้แปลกแต่จริง คนเป็นลูก กับ แค่ไปหาเฉพาะ ไปทำพิธี แต่ก็ยังดี ไปทำพิธีก็ยังดีบางคนก็ไม่ได้ทำเลย ไม่ทำเพราะว่า ยังดุด่าว่ากล่าวพ่อแม่ตัวเองอีก ติฉินนินทา อันนี้ก็มองได้สองมุม มุมหนึ่ง พ่อแม่ทำตัวยังไง ลูก จึงได้เกลียดชัง ถึงขนาด ต้องด่าทอย้อนหลัง หรือน้อยอกน้อยใจ นั่นก็เป็นกฎแห่งกรรมเพราะท่านทำดีไม่ถึง นะ ที่จะดูแลเขา หรืออย่างไร หรือเป็นเพราะลูกเป็นคนอกตัญญูเป็นคนเนรคุณ หรือเปล่า แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำเด็กๆนะครับ ต่อให้พ่อแม่ เรามีข้อเสียอย่างไรก็แล้วแต่ อย่าเผลอ อย่าเผลอไปพูด ไปตำหนิ ติติง ติเตียนพ่อแม่ตนเอง ถ้าคุณไปพูด ตำหนิติเตียนพ่อแม่ตัวเอง ให้คนอื่นฟังนะครับ คนอื่นจะมองคุณไม่ขึ้นแล้ว เขาจะบอกเฮ้ย ไอ้นี่ ขนาดพ่อแม่มันยังไม่รัก แล้วมันจะมารัก เราได้ยังไง ไม่ได้คบไม่ได้แน่ ตอนผมมีผมมีลูกชายสองคน มีลูกสาว หนึ่งคน จำได้ครับ วันที่พาลูกสาว ไปมอบตัว ที่มหาวิทยาลัย นั่งขับรถ ลูกสาวนั่งไปด้วย ก็สอนลูกสาว ไอ้เรื่องเรียนนั้นไม่ได้ห่วง ห่วงว่า วันหนึ่งลูกจะต้องมีแฟน ลูกจะมีแฟนกี่คน ก็แล้วแต่ แต่ถ้าเลือกคนไหนเป็นคู่แต่งงาน ให้ลูกพิจารณาสามข้อ ข้อที่หนึ่ง ลองคุยกับเขาเรื่องพ่อเรื่องแม่เขา เขาด่าพ่อด่าแม่เขาให้ลูกฟังไหม ถ้าเขาด่าพ่อด่าแม่ให้ฟัง ไม่เอา ยังไงก็ไม่คบ เอามาทำสามีไม่ได้เด็ดขาด เพราะพ่อแม่เขาเขายังไม่รัก จะรักลูกยาก ข้อที่สอง เขาติดการพนันหรือเปล่า ถ้าเขาติดการพนัน เท่าไหร่ก็หมด สุดท้ายก็อยู่กันไม่ได้ไม่มีชีวิตไม่มีอนาคต นะฮะส่วนข้อที่สาม เขาสูบบุหรี่ไหมเขากินเหล้าไหม ถ้าเขาเมาเละเทะ สูบบุหรี่กินเหล้าอันนั้นแล้วแต่ลูก นะฮะแต่ที่สุด ลูกสาวผมก็หาลูกเขยได้ตามสเปค นะฮะไม่สำมะเรเทเมา นะครับแล้วก็ รักพ่อรักแม่ ไม่ติดการพนัน นะครับแล้วก็ดูแลมาถึงพ่อตาแม่ยายด้วย นะครับ อันนี้ก็ฝากข้อคิดเหล่านี้ผมก็พูดไปเรื่อยๆ อยากให้เป็นวันสบายๆแต่ผมหวังว่าสิ่งที่ผมพูดไปในวันนี้ คนเป็นลูกได้ฟังคนเป็นพ่อแม่ได้ฟังและเป็นพ่อแม่เราทำหน้าที่ของเรามาแล้ว นะเราเลี้ยงดูเขาแล้วเขาจะยังไง นะถ้าเขาไม่ดีเราก็ต้องโทษตัวเราเอง ว่าเพราะเราเลี้ยงเขามาไม่ดี เราอบรมเข้ามาไม่ดี นะแต่เราจะไม่น้อยใจเราทำหน้าที่ของเราให้ถึงพร้อมเท่านั้นก็พอเพียงก็หวังว่ารายการวันนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ นะและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามทิดบ้วนบางปลาม้านะครับกดติดตามด้วยคนกดติดตามแล้วไม่ต้องกดซ้ำและขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางปลาม้าอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับท่านอยากรู้ผมเป็นใครมาจากไหนก็ติดตาม คลิปเสียง นะทาง BUAN Channel วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะรู้ประวัติผมทั้งหมด นะฮะและอยากจะรู้ว่า ผมทำงานปีนี้ที่ไหนอย่างไรก็ฟังวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ในปีนี้ท่านจะติดตามรายการของผมได้ก็คือว่า รายการทางคลิปเสียงคือฟังแต่เสียงไม่เห็นหน้านะครับท่านก็ติดตามได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์รายการทิดบ้วนชวนคุยทาง BUAN Channel นะฮะก็เลือกฟังเอาเลยครับท่านสะดวกเวลาไหน แต่ถ้าเผื่อท่านยัง ฟังวิทยุ เอ เอ็ม เราก็จะมีที่สทรสี่จันทบุรีคลื่นหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีอันนี้ก็พี่น้องอยู่ทางภาคตะวันออกนะฮะ และอีกสถานีหนึ่งนะครับสถานีวิทยุ เอ เอ็ม นะฮะสวพพิษณุโลก นะคลื่นหนึ่งสี่สองสองเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาอันนี้ก็ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ แต่ถ้าเผื่อท่านต้องการที่จะชมรายการสดและถามปัญหาสดๆกันเลยนะครับก็ขอความกรุณาติดตามได้ทาง รายการคลินิกเกษตรวันจันทร์ครับ สด สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ส่วนวันศุกร์ ก็เป็นรายการสุขกับสหายเกษตร สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็รายการแต่ละตอนก็จะเป็นรายการหนึ่งชั่วโมงนะสดทาง Facebook แล้วก็ทาง TikTok นะครับแล้วก็จะนำคลิปนั้นไปลงทาง YouTube ให้ท่านได้ติดตามชมกันต่อไป นะฮะอันนี้ก็ทาง BUAN Channel ส่วนท่านที่พิมพ์ ชื่อช่องว่าอาจารย์บ้วน นะครับก็จะมีรายการทิดบ้วนชวนคุย ที่เราเคยทำในทีวีเราก็นำรายการนั้นมาลงทาง YouTube Facebook นะฮะก็ติดตามรับชมได้ทุกวันเสาร์ นะฮะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะปล่อยคลิปวันเสาร์ ส่วนวันจันทร์ก็จะเป็นรายการข้อคิดทิดบ้วน และวันพุธ ก็จะเป็นรายการคุยกันหลานปู่เป็นรายการส่งเสริมสถาบันครอบครัว นอกจากนั้นก็ยังมีคลิปเก่าๆบ้างและคลิปใหม่ๆในการตอบปัญหาให้กับแฟนๆรายการที่ลงทาง TikTok แล้วก็อีกหลายๆสื่อพี่น้องก็ติดตามนะครับส่วนท่านที่จะติดต่อกับทิดบ้วนบางปลาม้า ใช้ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์สำหรับคนที่ยังถนัดเขียนจดหมายอยู่นะฮะ แต่ถ้าเผื่อท่านใช้ทางไลน์สะดวกที่สุด อย่าฝากคำถามไว้ใน inbox นะครับ เราไม่มี ที่จะโอกาสไปดูได้ขนาดนั้นก็ ฝากมาที่ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ต้องเติม แอท ด้วยนะฮะ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร